บ่ายโมงของวันที่ 4 มีนาคม ปี 2544 มีคนพบศพนายปรีณะ ลีพัฒนพันธ์พ่อเมืองยโสธรถูกฆ่าหมกอยู่ในห้องพักโรงแรมรอยัลแปซิฟิกพลาซ่าริมพระราม 9 ขณะเดินทางมาร่วมประชุมรับมอบนโยบายของรัฐบาลร่วมกับข้าราชการระดับสูงของหลายกระทรวงสภาพศพถูกยิงที่ศีรษะและปาดคอซ้ำเสียชีวิตอย่างน่าอนาถในเบื้องต้นตำรวจตั้งปมสังหารว่าอาจเป็นคดีฆ่าชิงทรัพย์แต่ยังไม่ทิ้งประเด็นขัดแย้งโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียที่จังหวัดยโสธรทางสืบสวนโยงไปถึงพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำหรือผู้พันตึงนายทหารคนดังผู้กว้างขวางกับลูกน้องว่าเป็นกลุ่มคนร้ายผู้ก่อเหตุแต่ยังขาดพยานหลักฐานจนเมื่อนางอังคนางหรือน้อยสุนทรวิภาคสาวคนสนิทของนายปรีณะเข้ามามอบตัวอ้างว่าเป็นผู้ลงมือสังหารก่อนมากลับคำให้การซัดทอดว่าผู้พันตึงกับสมุนเป็นคนลงมือฆ่าแต่ขู่เธอให้ยอมรับผิดคดีที่เขม็งเกลียวแน่นจึงเริ่มคลี่คลายลงและนำไปสู่การจับกุมผู้พันตึงกับลูกน้องในที่สุดโดยคดีนี้ยังนำไปสู่การแก้ไขข้อตกลงร่วมระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงกลาโหมเรื่องการจับกุมและควบคุมตัวทหารที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาปลายปี 2544 พนักงานอัยการยื่นฟ้องนางอังคนางสุนทรวิภาคพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำสิบเอกมานิตศรีสะอาดและสิบเอกสุวัฒน์คำเง่าสองลูกน้องคนสนิทต่อศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนในชั้นพิจารณาคดีอัยการโจทก์นำพนักงานโรงแรมเบิกความยืนยันว่าพวกจำเลยเข้ามาเปิดห้องพักโดยใช้ชื่อปลอมนอกจากนี้ยังนำสืบจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่พบว่า DNA จากคราบเลือดที่ก๊อกน้ำห้องพักของพวกจำเลยรวมทั้งคราบเลือดที่รองเท้าผ้าใบของจำเลยที่ 3 และที่แป้นเบรกของรถยนต์อิซูซุทรูเปอร์ทะเบียน 3965 เชียงใหม่ของจำเลยที่ 1 ตรงกับ DNA ของผู้ตายนอกจากนี้ยังพบแผนผังห้องพักภายในโรงแรมที่เป็นลายมือของผู้พันตึงจำเลยที่ 1 ซึ่งคาดว่าเป็นการวางแผนก่อนลงมือฆ่านายปรีณะอีกทั้งนางอังคนางยังให้การยืนยันว่าขณะที่เธอมาพบผู้ตายที่ห้องพักเพื่อตกลงปัญหาส่วนตัวผู้พันตึงกับพวกได้บุกเข้ามาแล้วสั่งให้เธอนั่งก้มหน้าแถมยังขู่จะฆ่าหากไม่ปิดปากให้สนิททำให้เธอเห็นเพียงปลายเท้าของผู้ตายที่ถูกพวกจำเลยจับนอนคว่ำหน้ากับพื้นหลังจากนั้นหนึ่งในพวกจำเลยได้หยิบมีดในกระเป๋าถือของเธอมาเชือดคอผู้ตายหลายครั้งก่อนจะใช้ปืนพกของเธอยิงซ้ำที่ศีรษะจนตายสนิทฝ่ายผู้พันตึงเบิกความต่อสู้ว่า ที่เช่าห้องพักโดยใช้ชื่อปลอมเพราะต้องการหนีจากการตามราวีของภรรยาหลวงส่วนแผนผังโรงแรมที่เขียนนั้นก็เขียนภายหลังเกิดเหตุเพื่อรายงานต่อผู้บังคับบัญชาถึงสถานการณ์ยาเสพติดเนื่องจากสืบทราบว่าบังรอนพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่หลบหนีการติดตามจับกุมของทางการแอบนัดพบกับภรรยาของพลตำรวจเอกพรศักดิ์ดุรงควิบูลย์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้นโดยจำเลยเตรียมทำรายงานต่อผู้บังคับบัญชาและเชื่อว่าเป็นมูลเหตุให้พลตำรวจเอกพรศักดิ์โกรธแค้นจนสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจใต้บังคับบัญชาทำสำนวนกลั่นแกล้งให้ตนต้องรับโทษส่วนคราบเลือดที่พบบริเวณก๊อกน้ำห้องพักผู้พันตึงอ้างว่าอาจติดมากับพนักงานโรงแรมที่เข้ามาล้างมือหลังจากทำความสะอาดห้องพักผู้ตายหรือหากจำเลยถูกกลั่นแกล้งตำรวจก็สามารถนำคราบเลือดมาใส่ที่อ่างน้ำในห้องจำเลยส่วนคราบเลือดที่แป้นเบรกรถยนต์ของจำเลยนั้นก็เพราะจำเลยไปเตะสุนัขแล้วขึ้นมาขับรถศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่าโจทก์มีผลตรวจพิสูจน์คราบเลือดตามหลักนิติวิทยาศาสตร์สอดคล้องกับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและผลการชันสูตรพลิกศพผู้ตายส่วนคำให้การของนางอังคนางแม้จะเป็นจำเลยร่วมแต่ก็รับฟังได้เชื่อว่าจำเลยเป็นคนร้ายจริงข้ออ้างของจำเลยนั้นเลื่อนลอยไม่มีน้ำหนักหักล้างพยานโจทก์ศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกนางอังคนาง3 ปี 8 เดือนฐานรับของโจรและพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนผู้พันตึงถูกพิพากษาให้สั่งประหารชีวิตฐานร่วมฆ่าผู้ตายแต่ให้ยกฟ้องลูกน้องคนสนิท2 คนอุทธรณ์ศาลเห็นตามศาลชั้นต้นในส่วนของนางอังคนางและผู้พันตึงแต่พิพากษาแก้ให้ประหารชีวิต2นายทหารคนสนิทก่อนที่ศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาเป็นที่สิ้นสุดเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2549 ยืนตามศาลอุทธรณ์ให้ประหารชีวิตจำเลยทั้ง3คนปิดตำนานนายทหารผู้กว้างขวางในวงการนักเลงอย่างผู้พันตึงผู้พันตึงเกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2496 จบการศึกษาระดับปวส.จากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพโดยระหว่างที่เป็นนักเรียนอาชีวะเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ทางการเมือง 14 ตุลาคม 2516 ผู้พันตึงถูกพลตรีสุดสายหัสดินชักนำเข้าสู่กลุ่มกระทิงแดงเพื่อต่อต้านและคอยปั่นป่วนยุยงกลุ่มพลังนิสิตนักศึกษาในขณะนั้นเสร็จสิ้นภารกิจในคราวนั้นจึงได้เข้าทำงานเป็นลูกจ้างชั่วคราวในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมน.จนสอบบรรจุเป็นทหารได้ติดยศว่าที่ร้อยตรีประจำศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการทหารสูงสุดจากนั้นรับราชการเรื่อยมาจนได้เลื่อนยศเป็นพันตรีเมื่อปี 2531 และตั้งแต่นั้นมาชื่อของผู้พันตึงก็ปรากฏตามข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เป็นประจำทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในวงการนักเลงมาเฟียผู้มีอิทธิพลซึ่งเส้นทางสายนักเลงที่ผู้พันตึงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นที่รู้กันว่านายพันผู้นี้ไม่ได้เดินอย่างเดียวดายแต่มีนายระดับบิ๊กหนุนหลังจนเชื่อกันว่าผู้พันตึงหลงและเหลิงไปกับอำนาจวาสนาที่ได้รับจนไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งกฎหมายผู้พันตึงใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญของนักโทษประหารในการยื่นถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2550 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ลดโทษประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิตถือเป็นบทเรียนสำหรับนายทหารรุ่นหลังที่กำลังเอาเวลาราชการไปรับงานนอกรีตไม่ว่าจะเป็นคุมผับคุมบ่อนทวงหนี้ไล่ที่หรือตลาดและแม้สุดท้ายนายพันนักฆ่าผู้นี้จะรอดชีวิตจากแท่นประหารแต่เขาก็ต้องดักดานอยู่ในคุกสะสมแล้วกับผลกรรมที่ได้ทำเอาไว้